ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดมีสุวรรณนะครับ วันนี้จะมาเล่ากันเรื่องสายพันธุ์ชุดประจวบนะครับ บางคนถามว่าทำไม สอมีสุวรรณทำไมชุดนี้ไม่ได้อยู่อยุธยาทำไมคือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากที่ผมเพาะไก่เนี่ย ผมก็มีพี่นูนเนี่ยเป็นพี่ผมที่คอยดูแลไก่ให้ผมอยู่ที่ทับสแกนะครับ ก็ทำมา น่าจะมี 15 ปีนะครับ เริ่มต้นทำกันมาตั้งแต่มีไก่น้อยๆ จนเดี๋ยวนี้มีไก่เป็นพันๆแล้ว ก็ พี่นูนเป็นคนละเอียด แล้วก็ดูแลไก่ดีผสมตามที่ผมสั่งและอีกอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมมีชุดมูสดำนะครับ ที่ออกมาดังๆเนี่ยผมซื้อมาปุ๊บผมก็ไปเก็บไปบ้านพี่นูนที่ประจวบ ที่ทับสแกพอเอาไปไว้ที่นู่นปุ๊บ ผมก็หาพ่อเข้าไปเติมอย่างเดียวเวลาโตมาก็เก็บลูกสาวเก็บลูกสาวไว้นะครับ พอตัวดีๆ ตัวดังๆ ก็จะเกิดอยู่ที่บ้านเนี้ยตลอดนะครับ ถึงแม่เก่าจะตายก็จะเก็บชั้นลูกสาวไว้ทำนะครับ แล้วก็เป็นมูสดำเลือดเข้ม ก็บางทีผมก็ผสมย้อนสายแล้วก็เก็บไว้ทำแม่ก็จะเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้นะครับ แดงหล่อนะครับ ตัวดีๆ เยซิ่งก็เกิดบ้านนี้ พุทธละเหล็กก็เกิดบ้านนี้ ซาร่าก็เกิดบ้านนี้ ตัวดีๆ เยอะมากหลายสิบตัวที่ชนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็เกิดจากตรงนี้นะครับ ก็ มีหลายท่านที่ถามกันเข้ามาว่าชุดประจวบทำไมต้องเป็นมีสุวรรณชุดประจวบก็บอกว่าที่นี่เป็นที่แรกเป็นที่ผลิตของผม และเป็นที่เก็บสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของผมจะเก็บไว้ที่นี่ แล้วก็อยุธยานะครับ หลายๆท่านก็ถามกันเข้ามาวันนี้ผมมาตอบให้แล้วนะครับ ชุดประจวบเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ